เอายัง
ก็มาดีครับ เครื่องยนต์ดีเซล D4D ของมันเร็ว เกียร์ธรรมดา แผงคอนโซลหน้าจอ Android แอร์เย็นๆ กระบะพร้อมใช้งานพร้อมแม็กไรเนอร์ ราคาเบาๆ 269,000 บาท ที่รถบ้านสุขุมวิทสาขาฉะเชิงเทรา ว้า สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับปุ้ยนะครับผมเฮียปุ้ยจัดให้นะครับผมแล้วก็เจ๊อ้อมสั่งลุยนะครับผมกับรถบ้านสุขุมวิทสาขาฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับนะครับ Toyota Vigo นะครับ D4D นะครับตัวนี้นะปี 09 นะครับผม เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ราคาเงินสดถูกมากนะคันนี้อยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนสบายๆที่ 5,800 นะครับผม นี่นะครับ เครื่องเดิมเดิมหมดทุกอย่างนะครับยังจอดอยู่ที่เดิมนะครับผม
คันนี้มีโปรอะไรพิเศษบ้างคะ แจ้งลูกค้านิดนึงนะคะ
โปรยังเหมือนเดิมนะครับผมเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ
ฟรีดาวน์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ครับผม คันนี้นะครับก็โปรนะครับดีๆยังมีอยู่เพียบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังนะครับผมโปรแรกชั้นแรกนะน้ำมันเต็มถังฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการ รวมกับ 20,000 บาทนะครับผมฟรีนะครับผมฟรีนั่นเลยนะครับฟรีจัดฟรีนะครับผมคันนี้นะ
เดี๋ยวพาดูรอบคันนิดนึงนะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ
นี่
นะคะอ้าวข้างใน
ครับผม
นะคะ
คันนี้นะครับผมเป็น กระจกสั่งเปิดอัตโนมัติด้วยเสียงนะครับ
สั่งยังไงพี่
ลองอ้อมบอกกระจกเปิด
เปิดกระจก
กระจกเปิด ว้า กระจกเปิดนะครับผม
<laughs>
ว้ากระจกคำสั่งเสียงนะครับ คันนี้นะครับผมปิด
นี่นะคะ
ครับผม
รุ่นพิเศษเลยใช้คำสั่งเสียง
ครับผมคันนี้ครับผมเป็นจอ Android นะครับผมข้างในนะครับแผงคอนโซลหน้านะครับผมแอร์ใช้งานได้จริงครับเย็นฉ่ำนะครับผมคันนี้เป็นแค่ตัวกระจกนะครับยังเป็นตัว manual อยู่แค่นั้นเองนะครับ
นะคะราคาย่อมเยานะคะเบาๆนะคะ
ครับผม ราคาเบามากครับ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว ผมกับเจ๊อ้อมสั่งลุยจะพาไปรีวิวรถคันนี้นะครับสักหนึ่งรอบนะครับ
ได้จัดไป
ครับผมพบกับพี่ปุ้ยจัดให้นะครับผมไปรีวิวรถกันนะครับวันนี้นะเจ๊อ้อมสั่งลุยสั่งเลยนะเจ๊อ้อม
สั่งไป
ครับผมครับผมทำงานได้นะครับ ครับผม ภายในนะครับผมยังคอนเซ็ปต์เดิมครับผมเดิมครับ ดีมากครับผมครับผมนะ